เรามาถอดหัวฉีดโตโยต้าแคมรี่กันนะครับ หลังจากถอดปลั๊กหัวฉีดออกแล้วนะครับถอดปลั๊กหัวฉีดเราก็จะมาถอดในส่วนของ หัวฉีดกันนะครับโดยการคลาย น็อตเบอร์สิบสองนะครับ น็อตเบอร์สิบสอง สองตัวในการยึดนะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ โตโยต้าแคมรี่ครับ นะครับดูค่ารั่วซึมนะครับ
ถอดไปเช็คดู
เราจะถอดหัวฉีดไปเช็คนะครับ อ่ายกมาแล้วครับนี่ครับหัวฉีดเรามาแล้วนะครับ อ่านี่ครับ สี่หัวนะครับสี่หัวหัวฉีดแล้วเราจะไปเช็คกัน นะครับในส่วนของการ เช็คนะครับอ่าถอดหัวฉีดเลยครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว สองตัวนะครับ สามตัว แล้วก็สี่ตัวครับโอ้โหเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่โอลิงก็บ่มี
อ่าโอลิงน่าจะอยู่ข้างในขาดหรือเปล่าครับ ตัวนี้ฝาหลุดนะครับตัวนี้หลุดไปแล้วนะครับหนึ่งตัว โอลิงหายกับฝามัน
อยู่ข้างในหรือเปล่าดำดำ
ไม่มีใช่ไหมมีไหม อ่าเดี๋ยวหาอะไรเกี่ยวนะครับ
นี่
นี่ปะ
บ่มีเลย
ไม่มีนะแล้วไปตัว ตัวกรองด้วยนะตัวฝามัน อ่าตัวนี้ไม่มีไม่น่ามันซึม มันรั่วนะครับตัวนี้เป็นสูบสี่นะครับสูบสี่สูบสุดท้ายนะครับ โอเคครับสูบอื่นๆจะมีเห็นไหม
โอ้โอ้นี่อยู่ครับ
อ่าโอเคโอลิงแต่ว่าไอ้ฝาครอบข้างบนมันล่ะตัวตัวตัวหัวกรองไม่มีนะนะครับ
นี่บ่ครับ
นี่ครับในส่วนของหัวกรองมันจะมีสีดำๆก่อนที่จะใส่โอลิงครับ อืมอ่าไม่มีเนาะอ่ะโอเคครับตอนนี้ สี่หัวครับแต่ละหัวก็ คราบเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดค่าความต้านทานหัวฉีดดูนะครับ ค่าความต้านทานหัวฉีดครับอยู่ที่สิบสามโอห์มนะครับอ่าหัวต่อไปครับหัวต่อไป เอาหัวต่อไปมาดูครับ หัวที่สองครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม โอห์มโอเคครับ ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐานครับ อ่าสิบสามโอห์มอีกหนึ่งหัวครับ เดี๋ยวเราไปดูปริมาณการฉีดกันนะครับ สิบสองจุดเก้า โอเคครับถือว่าใกล้เคียงทุกหัวนะครับ ในส่วนของการ วัดค่าความต้านทานเดี๋ยวเราไปในส่วนของการเช็ค ปริมาตรการฉีดกันครับ ครับเมื่อเราเข้ามาที่ร้านนะครับจะทำการทดสอบนะครับ ทางร้านก็ทำการเช็ค O-ring ให้ก่อนเลยนะครับ มีขาดมีฉีกขาดไหม นะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ดูปริมาตรการฉีดนะครับ ดูลักษณะการฉีดแนวสเปรย์นะครับ แล้วก็การหยดของหัวฉีดนะครับ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็เป็นเครื่องทดสอบหัวฉีด นะครับ ทั่วๆไปครับ แล้วก็ปรับรอบให้เหมาะสมนะครับ ในช่วงรอบเดินเบารอบความเร็วสูงนะครับ ว่าปริมาณการฉีดจะเป็นอย่างไร นะครับ ซึ่งในการทดสอบตรงส่วนนี้ก็ใส่น้ำยาล้างหัวฉีดลงไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำความสะอาด ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยหัวฉีดหัวนี้นะครับ ทุกหัวเลยนะครับ สังเกตดูจากในส่วนของ กรองไม่มีสักหัวนะครับ แปลว่ากรองอาจจะขาดเสียหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนกรองนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการเปลี่ยนกรองแบบง่ายๆ ให้ทุกท่านได้สามารถเอาไปทำเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันครับ ตอนนี้จะทดสอบดูนะครับ ในส่วนของประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เช็คดูซิว่าปริมาณการฉีดตัวไหน ไม่เท่ากับเพื่อนนะครับ ดูตัวที่สามนะครับ นับจากด้านซ้ายไป ปริมาณน้ำมันนะครับ รู้สึกว่าจะน้อยกว่า ตัวอื่นๆนะครับ ก็แปลว่าหัวฉีดอาจจะตันนะครับ การยกของเข็มอาจจะแตกต่างนะครับ ตัวนี้ก็ทดสอบให้ทุกๆท่านเห็นครับ จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนกรองในส่วนของหัวฉีดกันนะครับ มาดูวิธีการถอดกรองเก่าออกจากหัวฉีดถอดอย่างไร ไปดูกันเลยครับ หาสกรูหนึ่งตัวเอายัง นะครับ หาสกรูหนึ่งตัวขนาดประมาณนี้นะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ ขันสกรูเข้าไปนะครับ
แน่นอนคืออย่างนี้ความผิดเนี่ยอันดับแรกก่อน ไอ้ไอ้คนจีนเนี่ยผิดแน่นอนอยู่แล้วเป็นพูดถึงแก่ความตาย
ขันลงไปเลย
แล้วถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่า
เมื่อขันเข้าไปแล้วนะครับ เราจะทำการโดยใช้คีมนะครับ ในการที่จะมา โยกออกมาครับ นี่ครับ ถอดกรองออกมาได้เรียบร้อยครับ กรองเก่าที่มันขาดนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนกรองใหม่เข้าไปนะครับ นี่คือแนวทางในการ เปลี่ยนกรองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราถอดแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการ เปลี่ยนกรองนะครับ ก็ใช้คีม ต่อเข้าเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เรียบร้อยครับ ตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ ไม่ยากครับ เคาะเลยครับ นี่ครับ เสมอครับ ก็อีกอันนึงครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนกรองหัวฉีดครับ